ก็ลุยต่อไอพี่นะ ใช้บุแข็งมือไง
หืม
คุณพ่อ
ใช้บุแข็ง
บ่มี
มือเหรอ
บ่มีไหม
คอยถามว่าบ่เฮ็ดแบบนี้บ่ค่ะว่าจังซี่
นี่
คนคุณพ่อบอกว่าบ่มันบ่แข็งว่ะ
หาถามหม้อแดงอยู่
อ้าว
ปอนปอน ดูพยานพับนั่นน่ะ
เขาก็ถามเบิ่งเนาะ
เออ
เอาเห็นทำไมไม่ออกมา ดีเลยแหละ ให้เขาได้หัวข้อ
ก็ไม่แข็ง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไปนั่งนั่งนั่ง เอา
ทุกอย่างคือคอนเทนต์
คือพอไม่แข็ง เอานะนะเตรียมตัวนะ
อะไรเตรียมตัว
จบไหมนะ จบนะ
อย่าเกิน ตาฟังกล้องเราด้วยนะเราไปเที่ยวก่อนเอาไว้นี่ได้
เยี่ยม
ไม่ไม่ได้
มือยังไม่ได้ตัวเลย
ไปใส่ของปูน
แขนกู
เชื่อมที่ก้อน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 เชื่อมสองก้อน
อ่า ทางบราซิล
เชื่อมได้ทุกคนเชื่อมเลย
เจ็บโอ้ อุ้ย เอ้าภาพบรรยากาศสวยงาม สุดยอด
มาครับ เอฟ ซี
ดูตรงกันหรือเปล่า
เพื่อไม่เป็นการ
ผมเป็นคนทำเอง
อ่าล่าไม่เสีย
ไม่ตรงก็บอกว่าตรงเข้าไว้นะพ่อ อย่าไปพูดความจริงเยอะอาย
โอ้โหสุดยอดเลยพี่บ่าว
ไม่หรอกเขา ไม่ดีบอกว่าดี เออไม่ดีก็บอกว่าดี
เออ
มาครับสวัสดีครับ
นี่
ต้องอย่างนั้น
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดัมซิ่งนะครับ
ไม่งั้นอยู่ยาก นะ
อ่ะ เมื่อกี้ก็พักกินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยแล้วเนาะขอขอบพระคุณนะฮะ ผู้ใหญ่ใจดีที่มื้อเที่ยงให้เรานะครับตอนนี้
เปิดแล้ว
นะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะก็ลุยงานกันต่อเลยนะช่วงบ่ายเนาะ โอ้พี่บ่าวสุดยอดเลย
เอวด้วย เอช่วย
ครับ
ตอนนี้งานจะมีทั้งหมดสี่จุดนะจุดแรกพี่นายทำประตู ในส่วนของหน้าบ้านอยู่เนาะวงกบประตู พี่เอกนะก่ออิฐในส่วนของจุดแรกนะครับผมการวาง
ก็
ท่อนะฮะกำลังวัดทำอะไรไม่รู้อยู่ตรงนั้นนะฮะ พี่บ่าว
เข้าไป
ผสมปูนนะครับ
ได้เลยปอน
แล้วก็ เต้นไปด้วยนะ อารมณ์ดีมาก พ่อก็เตรียมก่อตรงนี้เหรอครับพ่อ
ครับตรงนี้ครับ
อ๋อก่อก่อกั้นระหว่างห้องเนาะ โอเคโอเค
แย่งงานกูไล่ทำแล้ว
นะเหรอดีมากเลย
มาเดี๋ยวผมตักปูนให้พ่อเลยดีกว่างั้น
อ่าได้เอาคนละที่เอา
ครับผม
โอเค
คนคนละนาทีสองนาที
เออคนละ
คนละหน้าที่พี่บ่าวผสมผมตัก
จะได้
เออผมนั่งรถนั่งดู
กับตันขน
ผมคนด้วยผมคนด้วย
ครับผม มี
ยอดเลย
โอ้ดูพุงพี่บ่าว
ฮัลโหล
เย่พุงเรียกว่า
โอ้โห
อาเซีย
อะไรเนี่ย
พุงอาเซียนะเมื่อกี้พุงอาเซียฮะ
แค่เหรอ
เดี๋ยวเอาอะไรมาเขี่ยก่อน
เททุบเลยทุบใส่ ขอบอ่ะ
ฮะ
ทุบขอบลงลงอยู่
พ่อผมมาจาก
โอ้
เออยังไง
ขับรถเดินเข้า
โหสุดยอดเลยพี่บ่าว
เอาผสมผสมเลยผสมเลย
มาเลย
ทุกท่าน
ถ้าพี่บ่าวไม่บอกนี่
ผมไม่ตกหรอกสำหรับ
เมื่อกี้
พร้อมเดี๋ยวขึ้น คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ
เออ เออ เออ
เหนื่อยยังอาจารย์
หนีบ่า โอ้โหจ้ามากเลย
เหนื่อยยัง
ยังครับ เริ่มเอง เดี๋ยวคลุกกับตัวนี้เข้ากันก่อน
ทุกคนตกใจมากเลยนะ สว่างเกิน
โอ้ปูนได้สูตรดีเนาะ
เออผมสมเองอ่ะ
เหรอ
เออ
ยอด
อะไรล่ะก็จริงใช่เหรอ
ไม่เห็นจริงอ่ะ
เออ ลุงธรรมดาใช่เหรอ
ผมเห็นเจ้านั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็พูดอย่างเงี้ย
นานนานนานพูดยังเสียหายในกล้องนี้นี่ ออกสื่อแล้วนี่
มันคือเรื่องจริงครับ
เอาลุยลุย ไม้เสร็จ
ส่วนปูนให้พ่อก่อนนะพี่
ไม้เสร็จวันนี้
ผม ปูนมาแล้วเอาอิฐต่อเลย
พรุ่งนี้ต่อ
ไม่เสร็จวันนี้พี่บ่าว
เนาะ
ไม่กลับคนเดียว
ใช่ปะ
เออ
ไม่กลับคนเดียว
พรุ่งนี้ต่อ
โคเลโคเล
บ้านหลังนี้นะครับจะเป็นบ้านที่พิเศษกว่าทุกหลังที่ผ่านมา
ทำไมอ่ะ
อ่าเขาอยู่ตอนต่อไปก็ไม่บอกสิบอกทำไมล่ะ
ฮะ
ก็ดูตอนต่อไป
ให้ดูตอนต่อไปด้วย
เออ
ใส่ไข่สองใบ
เออ
พิเศษไง
อืมขออภัยครับเอฟ
เพราะไข่ในบนหลังคาได้บ้าน
ซี เมื่อกี้เอื้อมนิดหน่อยนะ
นี่เหรอ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
ขออภัยด้วย
กัปตันใส่หนักออกอันนึง
ครับผม เอื้อมออกไม่เลย
เออ
ขออภัยเป็นอย่างสูงครับ
ไปได้อิ่ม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 เข้าใจดอกอิ่ม
อิ่มนะข้าวย่อยพอดี
เอา
กินเสร็จพอก้มๆเงยๆก็จะเป็นประมาณ
เอาเอา
เอาพี่บ่าวขาว
โอเคนะครับผม คนละไม้คนละมือนะผมคุณพ่อก็ มือหนึ่งโอ้สองมือ ครับผมเราก็คนละมือ
พ่อไปดูดูดูพ่อของน้องๆนะครับ โอ้ไกลโคตร
เป็นไงบ้างครับพ่อ
สวยสวย
แล้วก้มแล้วมันต้องพูดเกาหลีทุกทีเลย
ทำไมอ่ะ
เหรอ
มันไปเองอ่ะ เหรอโดยโดยอ่ะป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวภาษาเกาหลีอ่ะ
เออก็เออวางวางเก็บกี้ของเก็บของให้เตะลงมาในนั่นนะ
ใช่
ของพี่เอกตรงนี้เนาะ
มันจะร่วงของมัน
ผมวางไว้ตรง
มันจะล่ม
ไปไปช่วยคนช่วยคุณช่วยช่วยลุงกัปตันเร็วไปเร็วช่วยลุงกัปตันเลย
ลูกแบบตาเลยเหรอ
ไปกดอิดก่อนนะครับ
เออไปไปเก้า
ไอ้ยาว
ไอ้แก
เดิม
โอเคนะครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ